ล่าท้าผี ล่าท้าผีในคืนนี้ เราไปกันที่สโมสรร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งเคยอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านที่สงบเงียบ แต่เนื่องด้วยเหตุการณ์เศรษฐกิจตกต่ำ หมู่บ้านและสโมสรนี้จึงร้างไปในที่สุด หรืออาจเป็นเพราะเหตุการณ์ที่คนงานก่อสร้าง ได้ข่มขืนผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตณที่แห่งนี้ จนทำให้ดวงจิตดวงสุดท้ายของเธออาฆาตแค้นและยังวนเวียนให้ผู้คนพบเห็นอยู่บ่อยครั้ง ภารกิจแรกคุณจะต้องเข้าไปส่องกระจกในห้องน้ำ
เลี้ยวขวาไปเลยครับพี่
ซ้าย ขวาซ้าย ขวา โอเค ขวาอยู่นี่แน่ๆเลย
เห็นประตูห้องน้ำป่ะพี่
โอ้ยเดินไม่ต้องนู่นเลยเหรอ
นั่นแหละเดินเข้าไป
โอ้ไกลอ่ะ โอ้ย
ไม่ต้องโอ๊ยโอ๊ยทำไมมีอะไร
มันเจ็บว่ะใครทำหลุมกับดักวะเนี่ย โอ้เปลี่ยนเป็นวิ่งได้ไหมครับเนี่ยจะถึงแล้วเนี่ย
ไม่มีต่อรองครับ
โอ้จิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่สนละผมจะวิ่งทำไมอ่ะจะวิ่งอ่ะโอ้วิ่งวิ่งวิ่ง เยี่ยมเลยอ่ะกำลังหิว โอ้ยน่ากลัวน่ากลัว โอ้น่ากลัวกว่าพักเก่าอีก
ปิดประตูครับ
โอเคครับ โอ้โห ระบบออโต้ใช้ได้เยี่ยม
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเหมือนมีใครมองอ่ะ
ไปห้องใหญ่ไป
ห้องใหญ่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้ยินเสียงอะไรล่ะ
เสียงสังกะสีอ่ะ
สังกะสีนี่ไม่มี
เสียงที่คุณได้ยินอาจเป็นเสียงทักทายจากวิญญาณในบ้านก็เป็นได้
เสียงมันเหมือนอยู่ข้างนอกเลยครับ
อ่ะลองเข้าไปดู
เฮ้ย
อะไรอะไร
เสียงสังกะสีอีกแล้ว
เข้าไปในบ้านเลยพี่
ไม่วุ้ยไม่อยู่แล้วข้างนอกน่ากลัว
กลางโดมเลยพี่
โอ้โห คลิปนี้คุณแท็กพูดเพราะนะเนี่ย โดมไหนครับ โดมกอลัมครับ โอเคโอเคครับ ตรงกลางโดมนะครับ
โชว์ร้องเล่นเต้นละครหนึ่ง step หน่อยดิพี่ให้ผีเขาดูหน่อยไป
จัดไปเลยครับ อาชีพหลักครับ ปักไฟเพิ่มความสว่างไสวก่อน
จะโชว์อะไรมาลุ้นกันครับ
คึกคักเข้าไว้งานหนักแค่ไหนก็ผ่านพ้น คึกคักอดทนยังไงก็ไม่จน
คึกคักเข้าไว้เป้าหมายจะหนีไปไหนพ้น
คึกคักอดทนใครใครก็ยกให้เป็นยอดคน เป็นลูกผู้ชายทั้งทีใช้ชีวิตให้ดีที่สุด
พี่ครับเหมือนมีคนมองผมอยู่อะครับ
จริงเหรอ
ตอนที่คุณเต้นอยู่อะค่ะเขาดูอยู่อะนะคะ แล้วเขาก็ เขาชอบอะค่ะที่คุณเต้น
โอ้โหนั้นจัดไปอีกเพลงหนึ่งเลยครับ
Con los terroristas.
Then do the Harlem Shake.
Con los terroristas.
ผมได้ยินเสียงเหมือนคนอยู่ข้างบนนะฮะ ไม่ทราบว่าข้างบนมีทีมงานอยู่ปะครับ
อันนี้ไม่มีใครอยู่ข้างบนเลยนะพี่
ซึ่งทางทีมงานขอยืนยันว่าไม่มีใครอยู่ชั้นบนเลย
เสียงมาจากตรงระเบียง
จึงมาเป็นวณิพกพเนจร
เขายังอยู่ปะครับ
พี่ขึ้นไปก่อน
ไม่ขึ้น
ขึ้นไป
ไม่ขึ้นแล้ว อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้เขายังอยู่ชั้นสองมั้ง
เที่ยวเร่ร่อนร้องเพลงแลกเศษเงิน
มามาขึ้นทีละเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด
ถึงกับวิ่งหนีออกมานอกตัวบ้านเป็นเพราะอะไรกันครับ
You and I go hard at each other like we're going to war. You and I go rough, we keep throwing things and slamming the doors. You and I get so damn dysfunctional, we start keeping score. You and I get sick, yeah, I know that we can't do this no more.